ครับมาดู หลวงพ่อทวดนะครับ พิมพ์ต้นแบบ ปีศูนย์ห้านะครับพิมพ์ต้นแบบนะครับ พิมพ์ต้นแบบเลยนะครับ พิมพ์ที่ไปกด เป็นแม่แบบพิมพ์ครับแม่แบบพิมพ์ นะครับ ดูก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะรูดใหญ่ๆให้อีกทีหนึ่ง ให้ดูนะครับ เป็นพิมพ์ต้นแบบนะครับ สวยงามนะครับ พิมพ์ต้นแบบ ปีศูนย์ห้านะครับ หรือว่าพิมพ์ต้นแบบปี เก้าเจ็ดนะครับ อาจจะเป็นปี ต้นแบบเก้าเจ็ด พิมพ์ต้นแบบเลยนะครับ เป็นหลังเตารีดปีศูนย์ห้าแต่ต้นแบบปีเก้าเจ็ดนะครับ ดูด้านหลังเลยนะครับ ด้านหลัง เหี่ยวย่นจริงๆนะครับ สุดยอดเลยนะครับ ต้นแบบนะครับ ต้นแบบปีเก้าเจ็ดนะครับ ต้นแบบปีเก้าเจ็ด สวยจริงๆนะครับนี่สวยงามจริงๆนะครับ เป็นพิมพ์พิมพ์ต้นแบบนะครับพิมพ์ต้นแบบ ก่อนจะเป็นปีเก้าเจ็ดมาก็กดตัวนี้ก่อนนะครับ หรือเป็นปีศูนย์ห้านะครับดูหูสิครับ เนี่ย เนี่ยดูหูครับดูหู เนี่ย มีแต่เม็ดแร่เต็มหมดเลยนะครับนี่ ที่เขา ทำเป็นรูป มาแล้วก็ กดพิมพ์เอานะครับ กดพิมพ์รอ กดพิมพ์ปีเก้าเจ็ด เดี๋ยวปีศูนย์ห้านะครับปีศูนย์ห้า สวยจริงๆนะครับนี่ ขึ้นคอจนสึกหรอหมดแล้ว เปิดหน้าเลย นะครับ พิมพ์ต้นแบบ เก้าเจ็ดครับ หูดูหูดีครับนี่ หูปู่ทวดนะครับ แขนตัวนี้ไม่ไม่ติดนะครับขาดหลุดออก น่าจะเขากดพิมพ์ กดไปกดไปก็ขาดออกนะครับ ครับขอบคุณครับที่ดูที่ชมกันขอบคุณครับ